สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อ้อมก็จะมาเล่าอาชีพกุ๊กในประเทศฟินแลนด์ให้ฟังนะคะ อาชีพกุ๊กเนี่ยอ้อมเล่าจากเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อ้อมก็เคยทำงานอยู่ในอาชีพกุ๊กมาประมาณสัก 14 หรือ 15 ปีนี่แหละค่ะ เท่าที่จำได้นะคะ อ้อมจบจากมหาลัยการอาชีพของที่นี่นะคะ Perustutkinto นี่อ้อมจบจากสาย catering นะคะ แล้วก็อ้อมต่อ ammattitutkinto สาย suurtalouskokki นะคะสำหรับภาษาอังกฤษเดี๋ยวอ้อมจะ ลงไว้ในคำบรรยายนะคะ เพราะว่าภาษาไทยนี้อ้อมก็ไม่ค่อยรู้จักศัพท์ภาษาไทยมากเท่าไหร่นะคะ กลัวว่าจะแปลไม่ตรงค่ะ เนื่องจาก ที่ประเทศไทยอ้อมก็ไม่ได้จบสูงเท่าไหร่นะคะอ้อมจบแค่ป.6 เองค่ะ จบจาก suurtalouskokki เนี่ยอ้อมจบตั้งแต่ปี 2008 นะคะ หลังจากนั้นอ้อมก็ได้ทำงานต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ถามว่าทำไมอ้อมจบป.6 เองอ้อมจึงได้มาต่อวิทยาลัยการอาชีพที่นี่นะคะ อ้อมเข้ามาเรียนที่นี่ได้ยังไง ตอนที่อ้อมมาประเทศฟินแลนด์ใหม่ๆนะคะ อ้อมก็เรียนภาษา Finnish ในคอร์ส 10 เดือนนะคะ หลังจากนั้นอ้อมก็ ไปสอบ kokki นะคะ หรือว่าสอบเรียนกุ๊กค่ะ ก่อนที่อ้อมจะไปสอบเรียนกุ๊กนะคะ อ้อมก็ไปสอบภาษาก่อนนะคะ หรือในสมัยนั้นเรียกว่า YKI-testi นะคะ อ้อมก็ได้ระดับภาษาที่ดีค่ะ อ้อมก็เลยเข้าไปเรียนได้ค่ะ ในคอร์สกุ๊กสายอาชีพที่อ้อมเรียนคอร์สแรกนะคะ ก็ใช้เวลาเรียน 2 ปีนะคะ คอร์สนี้ในสมัยนั้นก็มีแค่ 120 หน่วยกิตเองค่ะ และคอร์สที่ 2 อ้อมก็ใช้เวลาเรียนปีครึ่งค่ะ ระดับการศึกษาและความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในคอร์สที่อ้อมเรียนณตอนนั้นก็มีพวกที่เรียนเสิร์ฟด้วยนะคะ ก็มาเรียนคอร์สเดียวกันค่ะ และอ้อมก็ขอบอกว่าแต่ละคอร์สแต่ละโรงเรียนเนี่ยหลักสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การศึกษาแต่ละระบบแต่ละหลักสูตรของฟินแลนด์ก็จะขึ้นอยู่กับสำนักงานการศึกษาแห่งชาติของประเทศฟินแลนด์นะคะ หรือว่า Opetushallitus นะคะ เป็นผู้กำหนดค่ะ ตอนที่อ้อมเรียนแต่ละหลักสูตรนะคะ ก็จะมีการฝึกงานควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วแต่สายที่ตัวเองเรียนนะคะที่ฝึกงาน และก็จะมีการประเมินนะคะ แต่ละครั้งที่เราออกฝึกงานนะคะ เกี่ยวกับ ความสามารถของเรานะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่หลักสูตรกำหนดไว้นะคะ ว่าการประเมินแต่ละครั้งนั้นคุณจะต้อง ทำอะไรบ้างค่ะ และก็หน่วยกิตไหนที่จะต้องประเมินค่ะสำหรับสาย catering นะคะ ก็จะมีการ ออกฝึกงานด้านการเสิร์ฟด้วยนะคะ แล้วก็ งานจัดเลี้ยง แล้วก็การเตรียมอาหารบุฟเฟ่ค่ะ การฝึกงานแต่ละครั้งก็จะมีไปฝึกตามร้านอาหารนะคะ เช่นตามร้านอาหารของโรงแรมค่ะ เพราะว่าที่นั่นก็จะมีพวกบุฟเฟ่อาหารเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ตามโรงแรมก็จะมีการจัดเลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งมันสามารถสอบประเมินได้หลายหน่วยกิตในครั้งเดียวค่ะ เพื่อนๆบางคนก็ไปตามร้านอาหารของบ้านพักคนชรา เพราะว่าในนั้นก็มีจัดเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็ ทำอาหารหลากหลายชนิดให้กับผู้ป่วยด้วยค่ะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ในคอร์สนะคะ ที่ว่าคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหารเฉพาะด้านค่ะ ของผู้ป่วยนะคะ หรือ erityisruokavalio ค่ะสำหรับคอร์สที่2 ammattitutkinto นะคะ มันก็คือการเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ได้วุฒิสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ความสามารถเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งก็จะมีหน่วยกิตเพิ่มเข้ามานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะคล้ายๆกันนะคะ การเรียนกุ๊กเนี่ยนะคะ สามารถแยกไปหลายด้านได้นะคะ ก็คือว่ากุ๊กร้านอาหาร กุ๊ก catering กุ๊กเบเกอรี่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกที่จะต่อไปด้านใดด้านหนึ่งได้ค่ะ หลังจากที่เราจบ ammattitutkinto แล้วนะคะ สามารถไป erikoisammattitutkinto ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบและก็ความสามารถของแต่ละคนนะคะ ในคอร์สที่อ้อมเรียนทั้ง2คอร์สนะคะ ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์คำนวณนะคะ เข้ามาด้วยค่ะ เพราะว่าต้องคิดสูตรนะคะ แล้วก็ตีสูตรด้วยค่ะ คำนวณในการตวงแต่ละครั้งด้วยค่ะ ในคอร์สก็จะมีการสอบความชำนาญการด้านสุขลักษณะ hygieniapassi นะคะ แล้วก็มีการสอบความเชี่ยวชาญด้านแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ความชำนาญการด้านอนามัยก็คือวิธีเก็บรักษาอาหาร การถนอมอาหาร อาหารประเภทไหนที่สามารถนำมาอุ่นได้อีกรอบ เพื่อไม่ให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษกับลูกค้านะคะ การล้างจานควรจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ และสำหรับความชำนาญด้านแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่า anniskelulupa anniskelulupa นี้มีหลากหลายประเภทมากนะคะ แต่อ้อมก็จะพูดถึงแค่ในคอร์สที่อ้อมเรียนนะคะ ใบชำนาญการด้านแอลกอฮอล์นี้ไม่ใช่ว่า มาเรียนว่าการชงแอลกอฮอล์ต้องชงแบบไหนนะคะ แต่มันเป็นการเรียนเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ เช่นเราสามารถขายแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุเท่าไหร่ ซื้อแอลกอฮอล์แล้วสามารถไปนั่งกินตรงไหนได้บ้าง กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกฎหมายพวกนี้แต่ละปีก็ต้องมีการอัปเดตนะคะ ในคอร์สที่อ้อมเรียนก็จะมีทั้ง เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น แล้วก็การเรียนการสอนนี้ก็จะเป็นภาษา Finnish ทั้งหมดเลยนะคะ คอร์สแรกที่อ้อมเรียนนะคะก็จะเป็น คล้ายกับว่านานาชาตินะคะ ก็มีเพื่อนต่างชาติเข้ามาเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าคอร์สที่2นะคะเป็น ammattitutkinto เนี่ยอ้อมก็เรียนกับคนฟินล้วนๆเลยค่ะ มีหัวดำหัวเดียวนี่แหละค่ะ อ้อมเรียนภาคค่ำเอาค่ะ เพราะว่ากลางวันอ้อมก็ทำงานไปด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่จบด้านนี้นะคะ สถานที่ทำงานก็สามารถหางานได้ ตามครัวของโรงพยาบาล ครัวของบ้านพักคนชรา แล้วก็ครัวโรงเรียน ครัวโรงเรียนอนุบาล ตามบริษัทส่วนบุคคลที่มีการจัดเลี้ยงนะคะ หรือพวก yksityinen firma ค่ะ ตามร้านกาแฟด้วยค่ะสำหรับประสบการณ์ที่อ้อมเคยทำนะคะ อ้อมก็ทำเกี่ยวกับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟ รวมทั้งแคชเชียร์อ้อมก็ทำค่ะ ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่อ้อมเรียนจบคอร์สแรกนะคะ อ้อมก็ได้บรรจุเป็นพนักงานประจำให้กับหน่วยงานของรัฐที่หนึ่งนะคะทำงานอยู่ในครัวของโรงเรียนนะคะ และก็ครัวของอนุบาลค่ะว่างๆอ้อมก็รับจ็อบนะคะเสาร์อาทิตย์
น้ำก็จะไหล ออกตะแกรง
อ้อมก็ไปทำงานเสิร์ฟค่ะตามร้านอาหารหรือตามบริษัท
เวลาใช้น้ำก็
catering ของ ส่วนบุคคลต่างๆนะคะก็พอจะพูดได้ว่า 14-15 ปีในวงการนี้ก็พอจะรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เวลาเราจะใช้เราก็เอา น้ำ
ส่วนเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่ได้รับนะคะ ส่วนมากพวก
เวลาเราเอาน้ำออกเราก็
ที่ทำงานตามบริษัท catering หรืออะไรเนี่ย เขาก็จะได้เงินเดือนดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสาร์อาทิตย์แล้วก็งานล่วงเวลาด้วยค่ะ แต่ละที่เงินเดือนก็จะไม่เท่ากันนะคะ
งานแล้วค่ะวันนี้
ซึ่งไม่สามารถตอบได้ค่ะขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความชำนาญของแต่ละคนด้วยค่ะ
เสร็จงานแล้วค่ะ